สวัสดีครับ
โอ้ย
ผมใครก็ได้เรื่องของผม <laughs> อยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อครับกับพี่ต้ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้จะไปทำอะไรกัน
นี่สิไปร้อนครับ
วันนี้จะไป
โอ้ยมอไซค์
เสี่ยต้ะจะพาไปร้อน เสี่ยต้ะจะพาไปร้อนไหนครับวันนี้ ขอสัมภาษณ์หนะครับ ไม่รู้
บ่ฮู้กันครับว่าสิไปไส
ไปตามทาง
ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าผมสิไปไสนี่
โอ้แอร์เย็นมากครับรถเสี่ยต้ะนี่ เกียจะนับ
พอได้ปนอยู่ครับ
เฮ้ย
อย่าเด้
โอ้
มุนนำหับเลยนี่
งานอย่างวะ
งานเอาเสาลงหลุม
โอ้ยงานแต่งครับ เอาเสาลงหลุมครับ
มื้อนี้เอาเสาลงหลุมหลายครับวะ
เนาะ
แบบหินทรายผู้เฒ่าก็เอียง
ทั้งงานแต่งทั้งงานบวชวะเดี๋ยวนี้
ตั้งเสาเอกเสาหยังก็มีเดียวมื้อนี้
ติดตามช่อง32จวด ช่องอย่างว่า32จวด
จักแล้ว
YouTube ไอ อันนี้บ่ สายแฮบ่
เออรถแห่
รถแฮ
เราเคยเบิ่งอยู่
32จวดคนนะ ครับตอนนี้ก็เสี่ยต้ะพาซิ่งมากครับความเร็วก็ถ้ามองจากตรงนี้ก็น่าจะ120นะแต่ถ้ามองตรงๆก็อยู่ที่ 90ครับ
90
หาลองครับ
เฮ้ย รถไผวะเอารถไปเนี่ยวไม่บ่นี่
ไหน
นี่ไม่กล้าเลย
โอ้ไม่กล้าครับ สวย
รถไปเนี่ยวรถใหม่ไหม
รถพี่เนียว
ถก
ทอทงฮานามิ
ฮานาบิ
จ้าเอครับเราเจอตาน้อยครับตาน้อย175ครับ โอ้เขาก็ได้ติดแถบเหลืองว่ะ
สภาพเลย
เดี๋ยวจะไปหาส่งแถวหลังธกสหน่อยครับ นี่ครับ หลังธกส โอ้ผู้ใดว่าไงกรุ๊ปเลยวะ ไม่เห็นใครเลยครับเห็นแต่ฝุ่น
เบิ่งสาวปั๊มกันครับ
ดู สาว ผู้สาว จิกรู
ทาง น้ำมันอยู่ทางไหนวะ
เอารถเจ้าของยังไงบ่ฮู้ว่าทางน้ำมันอยู่ทางใดตายห่าแล้วบัดนี้ เฮ้ยมื้อนี้บ่มีผู้สาวปั๊มมา มีแต่ผู้เฒ่า
เฮ้ยกรุ๊ปอุ้ย
เอ้ยเอาหมอนี่นี่วะ วันนี้อยู่แต่ผู้จัดการครับ
แก๊ส 95
สวัสดีค่ะ ขอ 95
95 300ครับ
300นะคะ
แถมอีหยังครับ
เติม300พอครับบ่มีเงิน
แถมอะไรครับ300ครับ
700น้ำดื่มค่ะ
ใช้หนี้ตามกฎหมายครับ300เติมเชื้อเพลิงเสร็จเรียบร้อยครับไปลั่นต่อครับ
เป็นจวดต่อครับ
เสียตะไปเซลสาวปั๊มเมื่อกี้ คลิปนี้เราจะเลาะอย่างเดียวครับ
ผู้บ่าวขารอครับ
เราจะไม่ถ่ายรถนะเราจะเลาะอย่างเดียว ผู้เฒ่า โอ้ สายเบรกครับ
ย้อนคือเห็นโทรมาวะ เอ๊ะ
โอ้นี่ครับบุญรอดครับ ไปถมที่ไหนเนี่ย นี่ครับ เอาเขาถมเสร็จแล้วตัวนี้
เสร็จแล้ว ทุ่มสองเกียร์แล้วเนาะสนามนี่
โอ้ยแม่สาวน้อยให้ตายสิอู้คือเหี่ยวเถอะ สาววะนะ
ไปเซ่แม่สาวน้อย
ไปจวดเลยครับเสียตะ แทรกอย่างเดียวสายมุด
สายหมุดสายหมุนครับ แม่งสุดท้ายก็สิได้ต่อ Honda Jazz คันนี้คือเก่าวะ ไป ไปก็ไป โอ้สิปาดเขาก็บ่สิวิดเว้ย
หรือแพงนี่แคมรี่
เป็นล้านเลยเหรอ
นี่ ว้าว คอยมักเจ้าบ่ มาผู้สาวทวีกิจครับ ไม่โคไปนี่
โอ้
โอ้หัวยาวครับคลาสสิกมากเบรกอยู่บ่นี่
โอ้บ่สู้106ผู้ใดเอ้ย103 120ผู้ใดรุ่น6
120รุ่น6ครับ
103รุ่น6 120นะ
เอ้ย103รถใครก็ไม่รู้ครับมีเมกาสายเบรกครับ
103ใหญ่เลย รถขนของหวานครับ
เอาแต่สั่งร้อย
มื้อเช้าไปพ้ออันซุมแถบเขียวจั่งซี้แล้วมันไปอั่น เซอร์เวย์ระดับถนนแหม
อืม
แม่งตั้งกรวยซาบลาบเลยเราเข้าโค้งไปแม่งตกใจเบิดเนาะ ไปฮอดเห็นแต่บักหนึ่งอันเอาตะปูตอกถนนอยู่ป๊อกป๊อกป๊อก
อืม
ห่าเอ้ย อีแวะร้านนี้ก็บ่มี
เขาบ่ใส่ของง้อเฮ็ดบ่
บ่ ร้านช่างเอกบ่มีบ่วะ
บ่มีดอก
พี่หมวยอยู่ละหานทรายครับ
คุยธุระครับ
ตาเลิศไม่รู้อยู่ไหนเลยผมไม่ได้โทรหาเลยครับ หมู่เขาเลยนะ
บอกพี่น้องไหม
เอาละ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาละเอาละ
โอ้ทีมไหนเลย
สิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่ม
สิงห์หนุ่มบ่
สิงห์หนุ่มการโยธา บ่แม่นเสียหนุ่มเนี่ย
รถอยู่บ้านใด ก็เห็นแลนอยู่
นนศิลา
โคกสว่าง เอ้ยไอ้นนสว่าง
หาเสียงให้เขาได้นี่
โอ้
ประกาศหาเสียงเขาได้ครับ
หาเสียงนะครับเบอร์ใดแน่นี่ อันนี้เบอร์3
จักมือได้มันมือได้ดอก ยังบ่ฮู้อยู่สิเลือกตั้งอยู่มื้ออื่นมื้อจักสิเลือกผู้ใดผู้นี้
ไปกันติดต่อกันเลยครับ จักภาคใดต่อภาคใดกองกันเอเลียอยู่
ฮู้แต่ว่าพรรคนี้บ่ค่อยมีเงินครับ
<laughs> เสี่ยต้าบอกพักนี้ไม่ค่อยมีตังค์ครับ ไปเปย์ผู้สาวเบิดครับ ตอนนี้เราจะไปไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
จักบ่ฮู้คือกันครับตอนนี้
ไม่รู้ครับไปเรื่อยๆครับไม่รู้
ไปเรื่อยๆคือรถไก่อง
<laughs> ไม่รู้ครับ โอ้ครับขยายทาง คือเฮ็ดฝั่งเดียว
จับหัวมันดิ ซูมิโตโม210เนาะ
ขยายทางครับ ฝั่งเดียวโอ้สวัสดีครับลูกพี่ พี่หลวด
มื้อเช้าขี่ลิงมาฮอดนี่เอามาเติมมัน รถจกครับรถจก
รถขุดครับซูมิโตโม่
210
210 PRP ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เสี่ยต้าก็ขับรถไปเรื่อยๆครับไม่มีจุดหมาย พรุ่งนี้ผู้ใดโทรมา
จักว่า สิมา
นี่ครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วครับหจก.
โอ้ขี่เตลิดครับเตลิดเตลิด
เกียรติไกร ศิลป์อลูมิเนียมเตลิดครับ
เนี่ยขี่รถเตลิด นี่ล่ะมึงฮอดสิมา
เดี๋ยวถามเบิ่งครับว่าเสี่ยต้ะสิมาปล้นหรือสิมาซื้อหรือสิมาขอ
มายืมสแตนเลสครับสแตนเลส
มาซื้ออะไรครับ
เราจะมาซื้อสแตนเลส
ใหญ่มาก เขาหนาสิลงเครื่องดัดเนาะ นี่ถึงแล้วครับเรียบร้อยครับ
ไปซื้อ
ไปดิเฮาสิไปซื้อหยัง โอเคครับเดี๋ยวเสี่ยต้ะจะมาซื้อของครับ
เขาจะยังเอา ไปหัดน้ำหมึก
เอา โอเคครับเราก็ได้ของแล้ว แม่นบ่
งั้นเดี๋ยวไปเทียบเบิ่งกับสแตนเลสนะ
มับ พอดี พอดีครับ พอดีบ่ เขาคือบ่ให้บินเฮาวะ
เอออันนี้มันจะบาทวะ
นั่นแหละ
พอดีอยู่นี่ จะบาทวะของงอน
ประมาณ 20 บาท
เออมีซ้ำมันก็อ่ะ
เราเจอเป้าหมายแล้ว ได้แล้ว นี่แหละ ขี่รถมาตั้งไกลครับเสี่ยต้ะเนี่ย มาเพื่อซื้อเนี่ยตัวเดียว
มันบ่มีเนาะ เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องมาซื้อครับ
มาตั้งไกลครับ ซื้อ น้ำมันหมดประมาณ200ครับแต่มาซื้อของ20 บาทครับ นี่แหละ
เราจะไปทำขากระจกกัน
โอเคครับเดินทางกลับเรียบร้อย
เดินทางมาประมาณ
100 กิโล <laughs> หมดน้ำมันประมาณ200-300ครับ
เงินน้ำมันไป300ครับเพื่อที่จะมาซื้อของว่าครับ
มาซื้อของง้อครับนี่20 บาท โอเคครับ พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ นี่ครับสายร้อนครับบ๊ายบายครับ